สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปเริ่มกันที่ผลงานของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะเจ้าภาพจีนนะครับผ่านเข้าชิงชนะเลิศเอเชียนคัพแล้วก็คว้าตั๋วไปแข่งขันฟุตซอลโลกซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้ครับ ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ AFC เอเชียนคัพที่เมืองโฮฮอตสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับโดยในรอบรองชนะเลิศฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินลงสนามพบกับเจ้าภาพจีนครับโดยทีมชนะของคู่นี้จะได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกทันทีครับครึ่งแรกนาทีที่ 11 ทีมไทยขึ้นนำก่อนจากลูกเตะมุมครับหทัยชนกเทพคุณกัปตันทีมยิงยัดและบอลฉลับสู้หญิงหลานผู้รักษาประตูจีนเข้าประตูไปแต่ว่านาทีที่ 16 จีนมาตามตีเสมอจากลูกยิงของฟ่านยู่คิว จากนั้นนาทีเดียวจีนพลิกแซง 2-1 จากลูกยิงของเก้าเจียยี่ ช่วงท้ายครึ่งแรกทีมไทยเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับศศิประภาสุขเสนผู้รักษาประตูโดนไล่ออกจากจังหวะออกมาทำฟาวล์ลูกนี้ครับ ทำให้ทีมไทยก็ต้องเสียเปรียบผู้เล่นอย่างน้อย 2 นาทีนะครับแต่ก็ยันไว้ได้ครับครึ่งหลังทีมไทยก็แก้เกมมาดีครับนาทีที่ 26 มาได้จุดโทษจังหวะที่ยิงไป โดนแขนผู้เล่นของจีนในเขตโทษครับลูกยิงของเจนจิราบุปผาครับ เป็นจุดโทษของทีมไทยแล้วก็เจนจิราสังหารเองครับตีเสมอเป็น2-2 ทีมไทยเล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นนาที 32 อารยาแซ่เตินครับยิงบอลฉลับสั้นหุ้ยหมินเข้าประตูตัวเองครับทีมไทยพลิกขึ้นนำ3-2 เวลาที่เหลือทีมไทยก็รักษาสกอร์นำไว้ได้ครับเฉือนชนะ3-2 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศในศึกเอเชียนคัพได้เป็นครั้งแรกครับและก็สามารถคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่รายการนี้จัดแข่งขันในระดับโลกนะครับโดยรอบชิงชนะเลิศฟุตซอลหญิงไทยนั้นจะพบกับญี่ปุ่นที่ชนะอิหร่านแชมป์เก่า2สมัยมาได้3-2 จะลงสนามในวันเสาร์นี้ 17 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ